แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ ห้าร้อย คำสำหรับรีวิว Kubota M เจ็ดศูนย์หกศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า โดยไม่มีหัวข้อและเปิดด้วยชื่อช่อง เอ็ม เค Auto Review ตามที่คุณขอ ยินดีต้อนรับกลับสู่ เอ็ม เค Auto Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูรถแทรกเตอร์ตัวแรงจาก Kubota นั่นก็คือ Kubota M เจ็ดศูนย์หกศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงความยอดเยี่ยมในเรื่องความทนทาน การใช้งานและความคุ้มค่าที่เกษตรกรไว้วางใจมาตลอด เริ่มจากภายนอกก่อนเลยตัวรถยังคงเอกลักษณ์สีส้มสดของคูโบต้า ดีไซน์ดูทันสมัยขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดลงเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยขณะทำงาน โครงสร้างแน่นหนาแข็งแรงทนต่อการใช้งานหนักไม่ว่าจะในไร่หรืองานก่อสร้างก็เอาอยู่ และถ้าใครเลือกติดตั้งชุดโหลดหน้ารุ่น แอล เอ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ ก็จะได้กำลังยกมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม ซึ่งตอบโจทย์งานยกของหนักได้สบาย รอบคันรถมีการจัดวางอุปกรณ์ไว้อย่างเป็นระบบ ถังน้ำมันใหญ่เติมง่ายพื้นที่ด้านหลังมีระบบไฮดรอลิกให้เลือกใช้ถึง สอง จุดพร้อมชุดแขนลากแบบ Category I และ ไอ ไอ ที่ปรับระดับได้สะดวก มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งแบบ อาร์ โอ พี เอส และแบบห้องโดยสารปิดพร้อมแอร์สำหรับใครที่ต้องทำงานกลางแดดหรือฝุ่นเยอะ ห้องโดยสารปิดถือว่าคุ้มมากภายในมีเบาะนั่งแบบโช้คอัพนุ่มสบาย ปรับตำแหน่งได้รอบด้านมองเห็นรอบตัวได้ดีเพราะกระจกกว้างทุกด้าน control ต่างๆถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวคันเกียร์ระบบไฮดรอลิกและคันบังคับโหลดหน้าอยู่ใกล้มือใช้งานง่าย ระบบเกียร์เป็นแบบ แปด สปีดพร้อมช่วงสูงต่ำรวมแล้วได้ สิบสอง เกียร์เดินหน้าและ สิบสอง เกียร์ถอยหลัง โดยเฉพาะถ้าเลือกเกียร์แบบไฮดรอลิก shuttle จะยิ่งเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล เหมาะกับงานที่ต้องเปลี่ยนทิศบ่อย ใต้ฝากระโปรง เอ็ม เจ็ดศูนย์หกศูนย์ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Kubota วี สามสามศูนย์เจ็ด ขนาด สามจุดสาม ลิตร ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ผ่านมาตรฐานไอเสีย Tier สี่ Final ประหยัดน้ำมันเดินเรียบนิ่งแรงบิดมาไวเหมาะกับงานทั้งไถนาบรรทุกหรืองานลากจูงระบบเบรกเป็นแบบจานเปียกช่วยเพิ่มความปลอดภัยและพวงมาลัย power ช่วยให้เลี้ยวง่ายในพื้นที่แคบ ในเรื่องประสิทธิภาพ เอ็ม เจ็ดศูนย์หกศูนย์ ถือว่าครบเครื่อง พี ที โอ หลังให้กำลังประมาณ หกสิบสี่ แรงม้าใช้กับเครื่องมือทางเกษตรได้หลายประเภท ทั้งเครื่องตัดหญ้าเครื่องหว่านเมล็ดหรือเครื่องอัดฟาง ราคาขายในไทยณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทแล้วแต่สเปคและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ทั้งความทนทานประสิทธิภาพและความสะดวกสบายในการใช้งาน ถ้าคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์อเนกประสงค์ที่เชื่อถือได้ Kubota M เจ็ดศูนย์หกศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม เอ็ม เค Auto Review แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยครับ หากคุณต้องการเสียงพากย์หรือวิดีโอประกอบสคริปต์นี้ ผมสามารถช่วยจัดเตรียมได้เช่นกัน